ออกตัวเลยนะครับ ผมปลูกต้นไม้ไม่เป็นครับ พอดีเห็นคนอื่นปลูกก็เลยอยากจะปลูกบ้างครับ หูช้างด่างเหลืองต้นนี้ผมซื้อมาปีที่แล้ว ราคาก็ เก้าร้อย บาท ช่วงแรกๆก็ด่างจัดใบใหญ่แล้วก็แทงหน่อดีมากๆ แต่ช่วงนี้โดนฝนเข้าไปเต็มๆ ใบเขาก็เริ่มเล็กลง แล้วก็ดูใบมันด้านๆไม่เงาเหมือนเมื่อก่อนเลยครับ ก็เดาว่ามันน่าจะมีปัญหาแน่ๆ ทีนี้ก็หลงเข้าไปดูคลิปการปลูกต้นไม้ของคนนั้นคนนี้ เขาบอกว่าอาการอย่างเงี้ยน่าจะเกิดจากรากเน่าครับ แล้วมันก็มีเทคนิคเยอะแยะมากมายไปหมด ดูเสร็จก็ร้อนวิชาครับ เลยอยากลองทำมันทั้งหมดนั่นแหละ ทั้งยกยอดแยกหน่อแล้วก็ชำตอ เอาเข้าจริงๆก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงดีเหมือนกันนะครับ อืม ก็เริ่มจากตัดยอดก่อนเลยแล้วกันครับ ดูง่ายสุดแล้ว นี่ได้มาแล้วครับ เป็นไงล่ะ แหม ทำครั้งแรกก็ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ ส่วนที่เหลือนี่ก็ เอ่อ เทมันทั้งเข่งนี่แหละครับ อ่า หลุดมาแล้วครับ แหม ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ อ่ะ เขย่าเขย่าดูหน่อยแล้วกัน เผื่อมีตัวอะไรโผล่มาครับ นี่ไงครับ รากเน่าจริงๆด้วยครับ อ้าว เจอไข่เฉยเลยครับนี่ นี่เจออีกหนึ่งครับ ดูดิครับ โอ้โห ไข่ช้างดำปีเลยครับ <laughs> ต่อไปก็มาตัดแยกหน่อกันนะครับ รากเยอะมากเลยครับ จะตัดโดนรากไหมครับเนี่ย ชึบเข้าให้ อ่า เรียบร้อย หน่อต้นที่หนึ่ง พร้อมไข่ด้วยครับผม อ่ะ เริ่มมั่นใจแล้วครับ ต้นที่สองน่าจะชิลขึ้นแล้ว ดูรากเขาก็โอเคนะครับ แต่ใบมันไม่สวยเหมือนหน่อก่อนหน้านี้เลยครับ โอ้ย ส่วนของลำต้นหรือตอนี่ดูน่าห่วงสุดเลยครับตอนนี้ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองเอาไปล้างดูก่อนครับ ในส่วนของหน่อทั้งสองต้นกับยอด พอล้างเสร็จก็เอาไปแช่น้ำยาเร่งรากตามคลิปที่ดูมาครับ แล้วก็มาจัดการรากที่เน่าและเสียหายออกจากตอให้หมดครับ ดึงดึงตัดตัดไปเพลินดีครับ มโนว่าตัวเองเป็นช่างตัดผมอยู่ อืม ดูดีขึ้นนะครับเนี่ย อืม ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นตาที่กำลังจะแทงเป็นหน่อออกมาแน่เลยครับ ทำความสะอาดเสร็จก็มาทาปูนแดงกันครับ เห็นหลายๆคลิปแนะนำว่าให้ทาแค่บางๆก็พอนะครับ เพราะว่าตอนปูนแดงมันแห้งครับ ปูนแดงจะไม่ทำให้แผลมันรัดตัวจนเกินไปครับ แล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งครับที่ผมดูจากคลิปของพี่ท่านหนึ่งมาก็คือต้องทาแผลด้วยไตรโคเดอร์มาเพื่อป้องกันเชื้อราครับ เอาทุกเทคนิคมายำรวมกันขนาดนี้ผมว่าต้นไม้เราก็น่าจะมีโอกาสรอดนะครับ ส่วนของยอดกับหน่อไม่น่ามีปัญหานะครับ มาจัดการไอ้เจ้าตอนี่ดีกว่า เอาไงกับมันดีครับ ว่ามันยาวไปนะครับ น่าจะหั่นได้เผื่อได้จำนวนด้วย สรุปว่าเดี๋ยวผมจะหั่นเป็นสามส่วนแล้วกันครับ ส่วนบนสุดที่มีตากำลังแทงมาเนี่ย เดี๋ยวผมจะหั่นติดรากไปนิดๆ แล้วก็ตรงส่วนกลางอันเนี้ยรากเยอะหน่อย และส่วนสุดท้ายส่วนล่างสุดก็น่าจะเป็นส่วนที่แก่ที่สุดตัดแบบไร้รากไปเลยครับ เทคนิคนี้สารภาพว่ามั่วครับผม เสร็จแล้วทาปูนแดงกับไตรโคเดอร์มาเหมือนเดิมครับ ระหว่างรอปูนแดงแห้งก็ไปขนไข่ในดินครับที่เทออกมา โถ อุตส่าห์ค้นตั้งนานได้มาตั้งหนึ่งใบครับ พอได้ไข่มาภารกิจก็เลยเพิ่มสิครับงานนี้แช่น้ำยาเร่งรากช่วยน้องเขาหน่อยแล้วกันครับ ผมก็เลยเลือกใช้วิธีชำด้วยน้ำครับ แต่ผมใส่หินภูเขาไฟเบอร์สองลงไปด้วย แล้วก็จัดการเอาไข่แช่น้ำครับ ไข่ต้นไม้นะครับ ไม่ใช่ไข่ตัวเอง สุดท้ายปิดฝาให้สนิทครับ กลับมาที่ภารกิจหลักของเราในวันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองก้นกระถางด้วยหินภูเขาไฟนะครับ ไซส์ เอส แล้วก็หินภูเขาไฟเบอร์สอง ส่วนวัสดุปลูกผมใช้แค่สองอย่างก็คือหินภูเขาไฟเบอร์สอง หนึ่งส่วน แล้วก็เพอร์ไลท์อีกหนึ่งส่วนนะครับ คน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 ครับ พอให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ลงไปนิดนึง อ่า แล้วก็เอาหน่อที่แผลแห้งดีแล้วมาลงปลูกได้เลยครับ โอ้ รากยาวจัดครับ จับยัดยัดลงไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ใส่วัสดุปลูกลงไปอีกทีครับ ตามด้วยฉีดสเปรย์น้ำผสมไตรโคเดอร์มากันเชื้อราจากวัสดุปลูกอีกทีหนึ่ง แล้วก็เอาน้ำยาเร่งรากที่เหลือจากการแช่มารดให้พอชุ่มครับ ปิดท้ายท็อปปิ้งหน้าด้วยดินญี่ปุ่น โอเคครับ เสร็จไปหนึ่งภารกิจกับการแยกหน่อ มาต่อกันที่ภารกิจยกยอดครับ ด้วยการชำน้ำ ภารกิจนี้ง่ายๆเลยครับ แค่เอายอดมาแช่น้ำกับหินภูเขาไฟไซส์ เอส ไม่รู้ว่ามีผลต่ออัตราการอยู่รอดของมันหรือเปล่านะครับ แต่อย่างน้อยผมว่าไอหินเนี่ยมันช่วยพยุงลำต้นไม่ให้โยกเยกครับผม ปิดท้ายด้วยภารกิจสุดม่วงผมครับ ชำตอสามชิ้น แบบมีรากน้อย รากเยอะ และก็แบบไร้ราก นี่เลยครับ จับลงขันน้ำมนต์ เอ้ย ไม่ใช่ครับ แช่ด้วยน้ำยาเร่งรากเหมือนเดิมครับ ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที แล้วก็เอาลงกระถางปลูกแบบเดียวกับที่เราแยกหน่อมานะครับ แล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าภารกิจครั้งนี้ ต้นหูช้างด่างเหลืองของเราจะโตหรือจะตายครับ